Ho, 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 ho!
ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4เทวดาผู้คอยปกปักคุ้มครอง หากพูดถึงเรื่องดวงชะตาย่อมไม่มีใครอยากดวงตกทั้งนั้นหลายคนจึงเลือกไปดูดวงเพื่อวางแผนแนวทางในอนาคตของตัวเองพร้อมหาวิธีการแก้ไขให้สิ่งที่ติดขัดนั้นดีขึ้นมาด้วยการทำบุญหรือว่าบูชาสิ่งต่างๆเพื่อเสริมดวงแต่ทราบหรือไม่ว่าดวงของเรานั้นแต่ละราศีมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองอยู่หรือที่เรียกว่าจตุโลกบาลโดยหากกราบไหว้บูชาก็จะยิ่งทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นเอาละครับวันนี้นั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวศทำหน้าที่ปกป้องเหล่าพูดผีวิญญาณปีศาจลักษณะแบบยักษ์มีกายสีทองหรือว่าสีเขียวมือขวาถือกระบองประดับด้วยดวงแก้วเป็นอาวุธท่านเป็นเทพผู้ดูแลโลกมนุษย์ประจำทิศเหนือจึงคุ้มครองดูแลลัคนาราศีที่อยู่ทางทิศเหนือและใกล้เคียงนั่นก็คือราศีกรกฎราศีมิถุนและราศีสิงห์ท้าววิรุฬหกทำหน้าที่ปกป้องเหล่ากุมภัณฑ์อมนุษย์กึ่งมนุษย์อสุรกายครุฑมีลักษณะใบหน้าแบบยักษ์หน้ามนุษย์ใบหน้าดุดันมีกายสีครามหรือว่าสีน้ำเงินอมเขียวมือถือหอกเป็นอาวุธท่านเป็นเทพดูแลประจำทิศใต้จึงคุ้มครองดูแลลัคนาราศีที่อยู่ทางทิศใต้และใกล้เคียงนั่นคือราศีมังกรราศีธนูราศีกุม ท้าวตถะระทะทำหน้าที่ปกป้องเทพบุตรเทพธิดาพิทยาธรคนธรรมมีลักษณะดังเช่นเทพบุตรในฝันหัตถ์ซ้ายถือพินหัตถ์ขวาดีดพินส่วนสูงมากกว่ามหาราชาองค์อื่นท่านเป็นเทพผู้ดูแลประจำทิศตะวันออกจึงคุ้มครองดูแลลัคนาราศีที่อยู่ทางทิศตะวันออกและใกล้เคียงนั่นก็คือราศีเมษราศีมีนราศีพฤษภท้าววิรูปักษ์หรือท้าววิรูปักโขทำหน้าที่ปกครองนาคานาคนาคราชมีกายสีเนื้ออ่อนออกขาวฟันขาวเขี้ยวโงกออกจากปากมือซ้ายถือธนูทรงอาภรณ์สีแดงเลือดลำสันกว่ามหาราชองค์อื่นท่านเป็นเทพดูแลประจำทิศตะวันตกจึงคุ้มครองดูแลลัคนาราศีที่อยู่ทางทิศตะวันตกและใกล้เคียงนั่นก็คือราศีตุลราศีกันราศีพิจิกเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าเทพองค์ใดนะครับที่คุ้มครองดูแลปกปักรักษาอยู่ทางทิศเหนือเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆครับผม